ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทางเพจ Facebook เจี๊ยบ165 Channel แล้วก็สวัสดีบ่าวอีสานพาเฮงทางช่อง YouTube แล้วก็มหาเฮงพาม่วนนะคะ แตกตื่นฮือฮาหลายพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะแอดมินเจี๊ยบพามาตามแนวทางลาวพัฒนาปู่578แตกตรงๆพี่น้องแตกสะแตกสายมีคนโชคคนหมานนำปู่บ่สำหรับแนวทางของปู่578นะ วันศุกร์ ให้ว่าแตกหลายรอบแล้วพี่น้อง รอบวันจันทร์นี่ปู่ให้มาแล้ว ให้พิจารณาด่วนๆเนาะค่ะเนาะ แอดมินเจี๊ยบเลยถือโอกาสปู่ส่งมาให้เลยพี่น้อง นะ ให้เป็นแนวทางให้ใช้วิจารณญาณในการรับชม เข้ามาหลายรอบแล้วนะคะแม่นจริงๆนะคะสำหรับปู่578ผู้ใดที่ติดตามอยู่นี่พี่น้องมันออกยังก็มาขึ้นนี่ครับ ออก4354บ่ นี่ เป็นสี่คู่สี่หาง เด่นเด่นสัมพี่น้อง เข้าตัวนี้54เขาทั้งตัววิ่ง5นะ ออก4354พี่น้องออก4354เข้าเต็มๆนะคะสำหรับปู่578คลิปนี้ตามแนวทางลาวพัฒนา วันจันทร์นี่ FC อาจจะรอให้มีโชคมีหมานำกันเด้อค่ะเด้อผู้ใดที่ติดตามอยู่ผู้ใดที่รอปู่578อยู่เพิ่นเขามาหลายรอบแล้วพี่น้อง สัปดาห์เมื่อกี้แตกเป็นแตก สำหรับ มื้อนี้ก็เท่าไหร่ก็20 23 23 24เป็นวันจันทร์ที่25เนาะ เป็นวันจันทร์ที่25นี่แล้วผู้ใด เห็นแล้วก็ กดไลค์กดแชร์ไว้ เดี๋ยวสิว่าเสียดายเด้มีแต่เสียดายเด้ แต่ว่าแม่นอีหลี เข้ามาหลายรอบแล้วนะแตกต่อเนื่อง ถ้าวันจันทร์แตกอีกสิคือหยังนี่ให้เฮนำกัน เดี๋ยวหาแนวทางกันหวานในวันพี่น้อง เอา หามาอีกบ่เห็นปู่ส่งมาให้มีห้ามาอีก ลาว โอ้ ขอให้เข้าต่อเนาะขอให้แตกต่อเนาะพี่น้องเนาะ วันจันทร์นี่ถ้า FC เพิ่นติดตามเพิ่น ให้มีโชคมีหมาน โอ้แม่นอีหลีพี่น้องปู่578นะแม่นถือว่าแม่นมากๆ เข้าตรงๆเลยเมื่อคืนนี่22กัดแตก เอาถ้าวันจันทร์แตกอีก ก็จะถือว่านั่นเลยแหละพี่น้องเพราะว่าแตกต่อเนื่องมาหลายแล้ว หลายท่านหลายคนอาจจะโอ้ค่อยรอวันจันทร์ดอกแอดมินเจี๊ยบ อย่าเมืองซื้อๆนะพี่น้องเด้อแตกเป็นแตกเอาแนวทางลาวพัฒนาปู่578ของวันจันทร์นะคะของวันจันทร์ที่25 ธันวาคม 2566 วิ่งลูดบนล่าง เอาตัววิ่งตัวลูดปู4กับ5 5มาอีกแล้ว4กับ5นะคะ หาซี่กับมาดูดูเนาะ หาหาแล้วบัดนี้ แล้วปูได้จับบ่ปูบ่ได้จับ <laughs> 5 4อ้าววิ่งลูดบนล่าง4กับ5นะคะ จับคู่บัดนี้พี่น้องจับคู่มือ1 2 3 4 5 6ปูให้ตกให้มา6คู่6หางเลยค่ะเด้อ นะ6คู่6หาง40 41 50 51 49 59 40 41โอ้ย โอ้40 50 49 40 41 50 51 49 59 6คู่พี่น้อง แล้วก็มี ชุดเบิ้ลเนาะตัวชุดเบิ้ล เอาชุดเบิ้ลเอาปากกาแดงเขียน ตัวกันเบิ้ลก็เป็นเลขประจำวันปูนี่แหละพี่น้อง แต่ว่าก็มาดูดูเนาะสำหรับเบิ้ลก็ได้วันจันทร์ จะมาบ่33 99อีกละ 99 00 33 99 00เลขเด่นประจำวัน แล้วก็แตกมาดีดีเนาะพี่น้องเนาะ ก็แสดงว่าปู่ให้มาหกหาง สำหรับแนวทางวันจันทร์ 40 41 50 51 49 59โอ้ตัว49กับ59เผื่อ9จะมาแต่ว่าสี่ตัวของปู่นี่ถือว่ามี0กับ1เนาะค่ะเนาะตัวต่ำอยู่ เอาผู้ใด ที่เขามาติดตาม ปู่ให้มากเลยกับตุ้งจังสันพี่น้องนะให้เป็นแนวทางใส่วิจารณญาณในการรับชม 40 41นี่พี่น้อง 4 4กับ5จะแตกต่อไหม สำหรับวันจันทร์นี้นะ เพราะว่าเขาต่อเนื่องมาหลาย รอบแล้ว นะ แนวทางลาวพัฒนาปู่กับแม่นแม่นพี่น้อง โอ้ยฮือห้าหลายพี่น้องนี่ สำหรับวันจันทร์ ตัวกันเบิ้ลก็มี33 99 00ใครที่รอชุดเบิ้ลของปู่ มีสำนีแหละพี่น้องสำหรับชุดเบิ้ล99นี่ก็มาดูดู00นี่ห้างไปโดนแล้ว <laughs> นะ อย่าลืม40 41นี่แหละ50 51นี่ตัว49กับ59นี่มาแปลกพี่น้องหรือจะออกตัวมาแปลกนี่ นะ เห็นไหมคะชัดไหมทันไหม นี่แนวทางลาวพัฒนาปู่578ด้วยค่ะเด้อนะคะเพื่อมีโชคมีหมานำกัน สำหรับ54เห็ดถือว่าแตกคักเข้าตรงๆเต็มๆเลย แล้วก็อยู่ในชุดที่ปู่ว่าง4ตัวที่แรกพร้อมนะสำหรับ54รอบนี้40 41 50 51มักบ่พี่น้องนะ เป็นสูตรคำนวณนะเป็นสูตรคำนวณของปู่หลังแตก หลังออกไปนี่ปู่ก็จะคำนวณได้เลย นะ เห็นแล้วพี่น้อง ให้ว่าเพิ่นคัดให้แล้วเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดที่ติดตามปู่578อยู่สิมีโชคมีหมาอยู่ดอกหมู่บ้านเพราะว่า54มันอยู่ในชุด4ตัวอันตรายเลยนะคะ4ตัวเลยนะ วันนี้ก็40 41 50 51นี่แหละฝากตอน FC แฟนทางนี้อาจจะเห็นไม่ชัด นะ แฟนช่องแฟนเพจนะ ขอให้เฮงขอให้ปังขอให้รวยทุกท่าน เป็นของวันจันทร์เด้อพี่น้องเด้อเป็นของวันจันทร์ที่25นะคะแนวทางที่แอดมินเจี๊ยบไปเมืองเมื่อกี้นี่ของปู่578เห็นแล้วกะกดไลค์กดแชร์ไว้เด้อสิว่าแอดมินเจี๊ยบจะลงไป ติดตามทุกช่องทางเลยนะคะของทีมงานมหาเฮงฝากตอน FC ผู้ใดที่ มักแนวทางเนาะค่ะเนาะกดไลค์กดแชร์ไปนำกันถือว่า เดินทางตามหาแนวทางไปนำกันพี่น้อง ให้มีโชคมีหมานให้เฮงให้รวยให้ปัง ทุกท่านทุกคนนะคะ ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์ทุกๆความคิดเห็นทุกๆการกดไลค์กดติดตามแล้วก็เป็นกำลังแรงใจให้กับทีมงานเนาะค่ะเนาะ เฮงปังรวยทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ